คุณผู้ชมกับข่าวที่จะเล่าต่อจากนี้บอกอะไรเราได้หลายอย่างเหลือเกินนะครับก็อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันแชร์ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงพูดออกไปเยอะๆนะครับภาพที่เห็นเนี่ยเป็นนายพลเขมรที่เสียชีวิตนะเป็นทหารระดับในพลเลยพลเอกซกเพียรแล้วก็เป็นรัฐมนตรีช่วยกลาหมของเขมรด้วยนะนะในขณะที่ทหารไทยเองก็ต้องไปเหยียบกับระเบิดของทหารเขมรจนได้รับบาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บพระบทมด3นะข้อเท้านี่ขาดเลย คุณผู้ชมครับกำลังจะบอกอะไรคุณผู้ชมไทยเนี่ยเปิดด่านนะเพื่อมนุษยยธรรมให้ในพลขมรเ,เนี่ยนะนะเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะโรงพยาบาลของรัฐด้วยนะด้วยโรคมะเร็งปอดสามสัปดาห์นะแล้วหลังจากนั้นก็ให้ผลว่ามนุษยยธงรรม,มนุษยธรรมไรกว่ากันไปนะนะหลังจากนั้นก็กลับประเทศไปแล้วก็ไปเสียชีวิตละที่ประเทศกัมพูชาดูนะคนขมรที่ดูประเทศไทย ฮุนเซนบอกในฮุนเซนบอกไม่ให้มารักษาตัวที่โรงพยาบาลในประเทศไทยไหม่ะแล้วนายพลมาทําไมะนะเห็นไหมครับคือพูดอย่างทําอย่างเสียชีวิตไปก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแต่ในทางกลับกันเราซึ่งช่วยนายพลของขเขมรน,นะด้วยมนุษยธรรมอะไรก็ตามแต่ในขณะเดียวก,กันกลับเป็นทหารของขเขมรนั่นแหละว,วางกับดักระเบิดจะรุ่นเกา่ารุ่นใหม่ก็ช่างมันเถอะครับแต่สุดท้ายทหารไทยก็ไปเหยียบกับระเบิดคำว่ามนุษยธรรมมันมีบ้างไหม ไม่มีนะครับจนไทยได้รับบาดเจ็บสาหาัสคนคอมเมนต์อะไรก็ตามแต่ก็มาคอมเมนต์ต่อว่าต่อขาดูถูกเหยียดหยามสารพัดแต่ในพลของตนเองเนี่ยเข้ามารักษาตัวในประเทศไทยสามสัปดาห์ถ้าไทยไม่เปิดให้มันได้ไหมนะถ้าทำสนองนโยบายของฮุนเซนไปไม่ต้องรับใครมารักษาแล้วเพราะว่าขนาดทหารไทยเนี่ยก็ต้องได้รับบาดเจ็บเพราะการกระทำของทหารเขมร นี่เป็นสองประเทศคู่กันที่แบบว่าแม่งโคตรที่จะย้อนแย้งเลยในการปฏิบัติในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เรื่องของทหารไทยที่ได้รับบาดเจ็บก็ต้องมีคนรับผิดชอบรัฐบาลกองทัพจะว่ากันอย่างไรส่วนในพลขมรก็ตามนั้นนะครับขอแสดงความเสียใจต่อทางครอบครัวแล้วก็ดูเอาคุนเซนคนบอกเองไหมเหรอว่าแม่มารักษาตัวในประเทศไทยจบข่าวเว้ จบบูแล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว Easy y o คนคุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของออหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับ ชุดละแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คาว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน y t u t u นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละ อยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทําให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่าหน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วกม็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ําหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกําลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะฉนั้นกาแฟ easy coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ําตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโ,โกโก้น้ําส้มน้ํามะพร้าวสมไม่ทุกแบบนะครับเพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขาเราทางานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคนดูแลสุขภาพความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได,ได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมแล้วขายไส้อัว่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นนี่มันได้อะไรขึ้นมานะครับองค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ําค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทําเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัทให้มันจบเรื่องสิน้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจ ที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะนี่ฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง 300, 3 0 0อะบาท1ชุดมี12องนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็อินบ็อกซ์ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก <rij au> ้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับผมในวัยที่กําลังจะอายุใกล้40ปีก็ต้องบํารุงกันสักหน่อยเฮดลิ้นจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พากินสันและบํารุงดวงตาเ็ดยามาบูชิตะเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพากินสันออลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจําให้ดีขึ้นทางเช่าครับช่วยลดอาการอ,าการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาทป้องกันการเสรื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจําหัวชิคโครี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียรและก็เนื้องอก เห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 ินะครับบำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทํางานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจําระบบประสาทหลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือดหัวใจนะครับทำให้ร่างกายเี่ยน,นะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไป รับประกันครับว่าผมทําข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมีโอ้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไปเสิร์ชเนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับ ของแท้แน่นอนนะฮะอย่างที่ผมบอกไะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตามผ่องใสมากขึ้นนะครับน้าหนักผมก็ลงนะแต่ผมทําหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกําลังกายควบคุมอาหารเ,เลือกของที่มีประโยชน์เนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะค,คุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวนะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรืออินบ็อกซ์นะครับชุดละ390บาทเท่านั้น ขอบพระคุณที่เอนดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ e a s y w s w s อีซี่ยุคนมาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชมและจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ